รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Dr.Smith นะครับหลังเคารพธงชาติแบบนี้มาเติมสาระดีๆเรื่องสุขภาพกันนะครับแน่นอนตลอดสัปดาห์นี้อยู่กับคุณโจ๊กนะครับคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโรคอ้วนแล้วก็เบาหวานในเด็กนั่นเอง
ใช่ครับค้างคาอยู่ ถามไว้ครับครั้งที่แล้วว่าวิธีการรักษาเบาหวานเด็กกับผู้ใหญ่ต่างกันยังไงครับผม
ครับ โอ้ครับผมโอ้จริงๆเนี่ยนะครับก็คงต้องขึ้นกับชนิดของเบาหวานที่เด็กเขาเป็นด้วยนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการรักษาในเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมันจะยากง่ายหรือมีวิธีการใช้ยาเนี่ยต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพร้อมๆกันเลยนะครับ
อืม
เบาหวานชนิดที่1ค่ะ เด็กๆเนี่ยจะต้องฉีดยาอินซูลินไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าตับอ่อนของเขาเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป ดังนั้นการที่ฉีดอินซูลินเพื่อ control ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเบาหวานชนิดที่1เนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้าเป็นเบาหวานชนิดที่2เนี่ยก็จะเกิดจากเรื่องความอ้วน เราก็จะสามารถใช้ได้ทั้งยากินเหมือนในผู้ใหญ่ แล้วก็ใช้ยาฉีดควบคู่กันไปด้วยถ้าเกิดว่าอาการเบาหวานนั้นเขาเป็นค่อนข้างเยอะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ เบาหวานชนิดที่1อะค่ะ เจอครั้งแรกมักจะหนัก เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาการเตือนมาก่อน ไม่ค่อยรู้ เพราะว่าปัสสาวะเยอะ เสียน้ำไปเยอะ ทำให้บางครั้งเนี่ยเรามีภาวะที่เรียกว่า DKA ทำให้เด็กๆช็อกได้นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเขารู้จักวิธีการดูแลตัวเอง ฉีดอินซูลินสม่ำเสมอ รู้จักวิธีแก้ไขภาวะน้ำตาลสูงน้ำตาลต่ำก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรละ แต่ในขณะที่เบาหวานชนิดที่2เนี่ยค่ะ อาการเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค อาจจะอ้วนๆ แล้วเรามาตรวจเจอว่าเป็นเบาหวาน แต่พวกนี้ค่ะผลแทรกซ้อนระยะยาวจะมีมากกว่าเจอเร็วกว่าเบาหวานชนิดที่1 ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ โดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่1 เพราะว่าเขาต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิต ดังนั้นเขาจะต้องกินให้เหมาะกับอินซูลินที่เขาฉีด ดังนั้นเด็กเบาหวานชนิดที่1เนี่ยจะต้องถูกสอนทั้งเรื่องการฉีดอินซูลิน และอาหารปริมาณอาหารที่เขาจะกินให้ได้ว่าเอ๊ะเขาควรจะกินปริมาณเท่าไหร่ วิธีการป้องกันเบาหวานนะคะ เบาหวานชนิดที่1เนี่ยไม่มีวิธีป้องกันได้ในขณะนี้ เป็นโรคที่เกิดขึ้นมาจากการที่ร่างกายเนี่ยสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเองนะคะ ดังนั้นณปัจจุบันยังไม่สามารถป้องกันได้ แต่เบาหวานชนิดที่2ที่เกิดจากความอ้วนสามารถป้องกันได้ง่ายๆเลย ก็คือไม่กินของหวาน ไม่กินอาหารที่มากเกินไป แล้วก็หมั่นออกกำลังสม่ำเสมอ หลักๆเลยหวานจริงๆ น้ำตาลเลยควรจะหลีกเลี่ยง เพราะอาหารพวกนี้ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูงทันทีอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นก็ควรจะกินอาหารที่หวานน้อยๆ แล้วก็มีส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตมีไฟเบอร์เยอะๆค่ะ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยครับสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์ขนาดนี้
ครับก็จะเห็นเลยนะครับว่ารักษาในเด็กเนี่ยก็ค่อนข้างยากเนาะและใจเราก็คงไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยเจ็บป่วยแค่ไปฉีดวัคซีน
ครับผม ใช่ เรายังใช่ครับ
ใจแล้วก็แป้วแล้วเนาะ นะครับถ้าต้องมารักษาแบบ ฉีดยาทุกวันต้องทานยาต้องอะไรนี่โอ้โหคงจะทรมานทั้งพ่อแม่และก็เด็กๆมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ชอบมากเลยที่คุณหมอให้เรื่องของการสังเกตอาการมา
ครับ
เพราะเด็กๆเนี่ยเขาบอกเราไม่ได้เนาะว่าเขาเจ็บป่วยอะไรยังไง
บอกไม่ได้ครับ
คงไม่มีเด็กคนไหนบอกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวจังเลย
ใช่ครับเหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับอินซูลินนะครับคุณพ่อ
เนาะ
ไม่ได้
ถ้าเด็กมาพร้อมคู่มือโปรแกรมอัตโนมัติในการบอกอาการตัวเองก็คงจะดีมากแต่ดันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็ฝากสังเกตอาการตามที่คุณหมอให้ข้อสังเกตไว้ด้วยละกันและอย่าลืมควบคุมน้ำหนักไม่ให้เยอะเกินไปด้วยนะครับตอนนี้ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับโจครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปคุยกันต่อนะครับมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านมาด้วยในเรื่องเกี่ยวกับเด็กอ้วนน้ำหนักเกินแล้วก็เบาหวานในเด็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ ดีครับ
นะครับเดี๋ยวเรารอชมพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้ผมและโจ๊กลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ